ก่อนเข้า เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 500,000 sub ไปด้วยกัน
ไปคอเท่าไหร่
อ่ะ อีกอัลบั้มหนึ่ง LISA น้อง LISA AlterEgo
AlterEgo
ปล่อยมาก็เป็นอัลบั้มเต็มนะคะ
อือหือ
ที่แบบปล่อยมาแล้วแล้วแบบทั้ง Rockstar New Woman
อ๋อคือบั้มเดียวกัน
ใช่
BORNAGAIN
BORNAGAIN ล่าสุดที่แบบจึ้งมากแล้วตอน
อืม ใช่
Kiss Me
อ๋อคิมิก็คืออยู่ในอัลบั้มด้วย
อยู่ในอัลบั้มเดียวกัน Moonlight และเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Fuck Up the World
อ๋ออันนี้คือมีคำแปลแต่ว่าใส่บน YouTube ไม่ได้ แล้วเป็น Vixi Solo Version คือหมายความว่าไง
เขาจะเป็นห้า character ในอัลบั้มเป็นจะปล่อยมามีวิกิก็จะเป็นคนนึงอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อ๋อ
teaser ที่เขาจะมี5 look
เธอทำได้เหรอวันสอนนี่เหรอ
<laughs>
Well, I can't let you go without showing you cell block D. It's where we house our most serious and disturbing patients.
เอามา
อันนี้คือผู้ป่วย
Cell
เอาผู้ป่วยเหรอ
อืม
is very
Patient
fascinating.
บูเซล
Take a look for yourselves.
ให้ดูตัวเองคืออะไรอ่ะ
นี่ลุคนี้
โอ้ holy
เว้ย
ชักกี้มาก
ลุคแบบ crazy
ตอนแรกฉันคิดว่าแม่คนนี้คือ LISA เมื่อกี้อยู่ข้างหลัง
ลุคบ้าๆลุคแบบ crazy อ่ะอุ้ย
อุ้ย
แตกเลยเหรอ ว้า กูจะบ้า อุ้ย
โอ้โห
อืม
ว้าว
อุ้ยควักหัวใจออกมา
อุ้ยควักหัวใจออกมาเลยอ่ะเหมือนพวกเกมแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ
นี่
Home Sweet Home อ่ะ
มาแล้ว
อ๋อนี่คือหลายตัว
นี่คิคิ โอ้โหอ่านไม่ทันจริง นี่ อุ้ยดึงลิ้น
อุ้ยอย่านะอย่านะ
อ๋อให้กินยา
โอ้โห
ไว้ลิ โคตรเท่เลยอ่ะ
เกินไปไหมเนี่ย
โคตรก็ กระโดดไปแหละ
โอ้โหวีเวอร์มาก
ให้เล่นเกมเลยอุ้ย
ไป tie-in
แว่นนี้คนไทยทำ
PlayStation เอาเหรอ
ใช่สไตลิสต์ไทย อุ้ย
อุ้ย Future
ขึ้นลิฟต์
โอ้โห
ครัวชั้นสูงปะ
เจอปะป๊อปปะ
มองกรด
มิสยูกับมิสแกรนนะเมื่อกี้
แล้ว
คุณนวัดอยู่ไหนวางระเบิดตุ้ม
ประมูล
เออ
ฉันอยู่ทุกมุม
เพชรที่คอนี่คือกี่ล้าน
โอ้ย
อุ้ย
แตก เต้นเลย
ว้าว
มันไม่ใช่ที่วางค่ะที่เต้นค่ะ คือเปลี่ยนดิไอ้นี่เป็นไอ้นี่เลยอะ เปลี่ยนงาน
เป็นลังโจร
บ้า
ไอตัวนี้มัน crazy นะไอวีซีอะไรนะ
มาอ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยว full moon เมืองไทยมาอีก โอ้โห
อุ้ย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 โอ้
อุ้ยอุ้ยแต่ละโอ้โห
เวอร์วังอลังการมาก
อ้าตกกลัว
อุ้ยดนตรีเหมือน
อุ้ย
LISA มาก
โอ้โห Tomb Raider มากโอ้โห MV ชั้นสูงแบบ
ไม่กลัวตายเลย ไม่กลัวหงายหลัง อ้าว
โอ้โห
เก๋ว่ะ
ถ้ามาไม่แตกเลย
อู้ คิดอยู่ในหัวหรอหรือว่าอะไร
เดี๋ยวแต่กระ เดี๋ยวแต่ละกรงจะเป็นแต่ละคนแต่ละ LISA
วู้
โอ้ โห
จึงจะลึงตะลึงตึงตึง
เอา MV ก่อน MV นี่มีความแบบชั้นสูงมากว่าผมประสานแบบศิลปะทุกอย่างแบบ CG อยู่ในแบบ MV ได้แบบสุดๆฉันชอบความหนึ่งคือหน้ามาไม่แตกเลยไม่ว่าซีนไหนก็คือหน้ามายังคงทรงแบบความเป็นหน้ามาจริงๆอะไรเงี้ย
แก้วลุกไหน แกเลือกเลยแกชอบ
ฉันชอบลุคที่บิลบอร์ดตอนหลังเลยที่ไปยืนกลางบิลบอร์ดแล้วแบบตกมาจากบิลบอร์ดก็ปุ๊บไปที่บิลบอร์ดอย่างงี้
อ๋อ นี่ชอบลุคผมซอยสั้นเต้นฮุกแรกเลยโอ้โหมันเก๋มันแม่อะ
มันที่สุดแล้วอะตอนเนี้ย LISA แปลว่าที่สุด LISA แปลว่าเยี่ยว <laughs> ตอนเนี้ยจริงๆ
จะมีตำนานอะไรอีกไหมคือเยอะมาก
คือทำยังไงก่อนให้ตัวเองแบบมีตำนานได้ทุกวันขนาดเนี้ย
ตายไปยมบาลกลางมาดูโอ้โหคุณทำเพื่อโลกคุณ
คือถ้ามีภาพยนตร์ที่เป็นหนังของ LISA ต้องทำประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะจบ
ทำเป็นหนังไม่ได้ต้องทำเป็นซีรีส์เป็นหลายตอนเลยอะเป็นแบบประวัติอะ
คือเอาจริงคือเขาคือแบบ legend อะตอนนี้คือ is แบบ legend ในวงการเพลงโลกคนหนึ่งแล้วอะเคยเห็นป่ะเวลาแบบศิลปินระดับโลกอะตายไปแล้วแบบเอามาสกรีนบนเสื้อ เนี่ย
ประวัติ
legend
<laughs>
คือต้องเป็นระดับแบบ legend แล้วอะโอ้
อย่างนี้เลย เสื้อหายากเลยทีนี้
ใช่คือไม่ได้แค่ชอบแล้วอะ
สุดอะไม่แล้วแบบ
สุดๆจริง
และผลงานที่ทำออกมาคือแบบชี happy อะชี
ใช่ใช่
อยากทำแบบนี้ชีแบบ
และชีว่าคนดู happy นะหมายถึงว่าแฟนเพลงเพราะว่าน่าจะไม่ได้เคยเห็น LISA ทำอะไรที่แบบมันสุดเหวี่ยงได้ขนาดเนี้ยคือเอาจริงคือมันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ ดูแบบบ้ามากดูแบบกล้ามาก
และนางทำฉีกนะคือมี5 character ใช่ปะนางทำเหมือนมีเป็นการ์ตูนของนางด้วยนะไม่ถึงว่าเขาเปิด
เออ
acc แล้วเขาวาด story เขียนโดย LISA
โอ้ my god
เดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะยังมีอีกแบบหลายเพลงในบั้มเลยที่แบบว่าเขาแชร์กันนะทั้งเพลงชิลชอบเพลงชิลเหมือนกัน
สุดๆนะฮะ แสดงว่าเดี๋ยวจะมี MV ทุกเพลงเลยปะ
ไม่รู้เชื่อว่าน่าจะมีเพราะ
เดี๋ยวนี้น่าจะมี MV ทุกเพลง
feat หลายกันหลายๆท่านศิลปินคือในบั้มก็เยอะเหมือนกัน ว้าว บูชายันวะ สะกดจิตว้า
โอ้โหลุค
ว
วันนี้มาในลุคของ แม่สาวคุกกี้ โอ้โหชุดสวยมาก ว้าว
โอ้โห ให้คิวลมได้เลิศมาก
อันนี้มันแรงเพราะเขาสะบัดปะ
ถึงแรงเต้นแรงมากอ่ะเดน
เต้นแรงมากอ่ะเออ
เออเล็บ <laughs> กระดูกลูกมีไหมอ่ะ Happy Birthday LISA นะวันเดียว
อ๋อวันนี้มันเกิด LISA ด้วย
ที่เราอัดกัน
อ้าวยิง ยิงฉันเลยค่ะแม่
แต่เป็นคนเต้นแล้วแบบ
อันเสร็จร่างกายดีมาก
เนาะ ไม่จมไม่หายไม่ตายค่ะว้าว
ว้าว
อ่ะ
เออมันมีคิวลมอยู่นี่นะใช่
นะ ป้า โอ้โหขึ้นสุดลงสุด มูสลับขากันด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น
Please don't call my phone again.
แต่หน้ามาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ว่า
เออ
Crazy down my bed.
โอ้โหแดนเซอร์
Curls.
โหดมาก
Oh, you thought I wasn't hot? I'm up in it. I'm visionary, London and Paris, looking real healthy. All of my carrots, give 'em a look, now got 'em all staring. Give me that curls, I might as well wear it. Woke up in that mode again.
อ่ะ
เออ
Please don't call my phone again.
โห
Walking cars and heavy. This man is a habit.
ว่าอ่ะ เหนื่อยแทน
Far the world, far the world,
ว่า
far the world.
น้องมุกไปค่ะน้องมุก
นี่หนังฆาตกรสาว
ยังค่ะไม่มียังไม่เกิดอะไรขึ้น น่าถ่ายสองรอบนะ
โอ้โห
โหดว่าง
Fuck the world, fuck the world.
คืออย่างเงี้ย คือสุดเหวี่ยงสุด
โหดไปป่ะ LISA โอ้โห performance ของ
ทั้งคู่
ลูกๆทั้งสองคนบอกได้คำเดียวว่า แม่ตาแตกไปแล้วค่ะแม่เจ็บตาเลย
มองไม่เห็นเลย
มันดีจริงๆมันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ได้จริงๆอะอยากมาให้ไม่ได้จริงๆตอนนี้ รู้สึกว่าแม่รักมากกับ performance ของทั้งคู่นะ
อยากไม่ให้ yellow ไงอยากไม่ให้สีเหลือง
โฮนาโบลาแต่ยังรักอย่างเหมือนเดิมครับเพราะว่าอยากยังมี TREASURE
โอเค TREASURE BABYMONSTER
ยังรักอย่างอยู่นะโอเค
อ่ะก็ฝากติดตามเดี๋ยวก็พี่จีซูปล่อยมาแล้วก็เผื่อมีเพลงใหม่ๆน้องโรเซ่เพลงใหม่ๆก็
พี่จีซูก็ต้องแบบมาเพลงต่อไปก็เป็นจีซูอูอูอู
แต่ตอนมาไทยล่าสุดก็แบบจึงจ้างคนแบบ
จึงจ้างแปลว่าอะไรอ่ะ
ศัพท์ใหม่อยากมีศัพท์ใหม่บ้างจึงจ้าง
จึงจ้าง
มันแบบมันจึ้งอยู่แล้วแล้วมันแต่ว่ามันแบบ ปังมากอะไร
จึงจ้างจึงจ้าง
มันแบบคนแบบไปเชียร์คุณแม่เยอะแล้วก็แบบทางด้านซีรีส์ก็แบบกะปะปายมีทั้งซอมบี้มีทั้งแบบเรื่องที่กำลังจะมาเยอะแยะ
น่าดูมาก
น่าดูมากแต่ว่าไม่มีตังค์เติมสตรีมมิ่ง
นะคะโอเค
ฝากด้วย เป็นสนับสนุนให้พวกเรา
ชาว BLINK อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สมัครสมาชิกเพราะว่าทุกๆสมาชิก39 บาทเนี่ยมันจะเป็นแรงให้เราเนี่ยมีเงินในการที่จะทำช่องกันต่อ
ถูกต้องค่ะ
ใครที่ดูติดตามชาว BLACKPINK ได้ติดตามกันมานานมากๆแต่ว่าอาจจะยังไม่เคย support พวกเราก็ขอเหอะสักวันหนึ่งครั้งเนี้ย39 บาทในมือคุณอ่ะมันมีค่ากับพวกเรามากจริงๆ
1 เดือนก็อยู่
ช่วยเราหน่อยช่วยเรานิดนึง
เราไม่อยากกินมาม่าอีกแล้ว
จริงช่วยเรานิดนึง
<laughs> เราอยากกินสปาเกตตี้
จริงนะคะเพราะตอนนี้เราโดนลิขสิทธิ์ completely 100%เลย
อันนี้ไม่ได้ตังค์นะแต่ว่าทำเพื่อความชอบจริง
ๆชอบก็ได้ทำไปก่อน
ใช่แต่ว่าชอบเงินเหมือนกันขอบคุณค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ